ลอลี่ ไอศครีมหวานเย็น ลอลี่ ไม่จากโฟร์โมสลอลี่กลิ่นครีมโซดาหวาน ลอลี่ ลอลี่ โฟร์โมสลอลี่กลิ่นสตรอเบอรี่หวานใจลอลี่กลิ่นสับปะรด หวานสดใส รักไอศครีมหวานเย็นลอลลี่เขาซะแล้ว2 บาทเท่านั้นเอง
ปาปริก้า อร่อยหวานกรอบปาปริก้า อร่อยหวานมันปาปริก้า อร่อยถูกใจ ปาปริก้า
น้ำนม สูตรความงามล้ำลึก ที่อาบบำรุงผิวคลีโอพัตราผู้เลอโฉม สบู่นมบำรุงผิวคาวิน่าอาบผิวนุ่ม
เดือนดาราเด่นบนฟ้านภา ครับ
เหนื่อยครับพวกเราศิลปินจากรวมดาวนะครับเราพยายามสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดในชุดมรดกไทยนี้นะครับพวกเราภูมิใจในความเป็นไทยครับ
ช่อมะลิคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะสุดาแก้มมามองตา
มรดกไทย ผลงานแห่งความเป็นไทยโดยกลุ่มศิลปินสร้างสรรค์จากรวมดาว
ตระหง่านท่ามกลางไฟเวทีที่สาดส่อง Casio Synthesizer แบบใหม่ คู่ใจของมืออาชีพ Casio Cosmo Synthesizer CZ Series บัดนี้ทั้งครอบครัวคุณสามารถสนุกกับนานาเสียงเสนาะจากคีย์บอร์ดเดียว Casio Tone CT Series และสำหรับผู้ที่รักการเดินทาง พกพาดนตรีไปทุกที่บรรเลงได้ทุกเวลา ด้วย Casio Tone MT Series Casio หนึ่งในผู้นำแห่งโลกดนตรี
โทนาฟให้ผลในการรักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา เช่นน้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้าอันเนื่องมาจากเชื้อรา กลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ โทนาฟ
สาว เริ่มสาว สวย เริ่มสวย และสิวก็เริ่มขึ้น
พี่ใช้กวนอิมดูแลสิวจ้ะ
แม่ก็ใช้กวนอิมตั้งแต่เริ่มเป็นสาว
แม่ก็ใช้กวนอิมสมัยยังสาว
ทุกคนถึงได้หน้าขาวขาว
ครีมไข่มุกกวนอิมรุ่นทอง เพิ่มสารที่มีประสิทธิภาพตามสูตรใหม่ ใบหน้าสาว ขาวขาว ไปรถผม
ของดีราคาถูกก็มีนะ
ครีมไข่มุกกวนอิมรุ่นทองใบหน้าสาวขาวขาว
ท่าเลยแชะแชะแชะ
รถเป็นไรครับ
สตาร์ทไม่ติด
เคลอะเลย
เอ๊ะเพิ่งเปลี่ยนกับมือเนี่ย
เปลี่ยนกี่ครั้งก็ไม่ช่วยหรอกใช้นี่สิมอลล่าออโตลูปมอลล่าผสมสารขจัดเขม่าช่วยป้องกันไม่ให้หัวเทียนบอดลูกสูบสะอาดขึ้นด้วย
ต้องอย่างนี้สิ
เฮ้ยหยุดก่อน รอด้วย
มอลล่าออโตลุปเร่งสุดฤทธิ์บิดสุดมัน
เอาเข้าไปอย่างนั้นอย่างนั้น
เตาแก๊สปิกนิกที่พี่ซื้อให้เนี่ยใช้ดีจังเลยฉันเห็นใครๆก็ชอบใช้ปิกนิกกันทั้งนั้น
ปิกนิกใช้สะดวกสมกับเป็นรุ่นพัฒนาจุดติดก็ง่าย
กดปุ่มเพียงครั้งเดียว
ปิกนิกใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าจริงๆแก๊สหมดก็เปลี่ยนได้ที่ศูนย์บริการปิกนิก ปิกนิก
ปิกนิกรุ่นพัฒนาติดเร็วฉับไวทันใจจริงๆ ด้วยวิวัฒนาการอันก้าวไกลอย่างไม่หยุดยั้งใหม่ยันมาเจ้าพลัง ยันมาเจ้าพลัง ให้ปั๊มบอสทำให้เครื่องติดง่ายประหยัดน้ำมันลูกทวงคู่ทำให้เครื่องเดินเรียบเบาแรงลูกสูบโตกำลังจึงมากกว่า เทคนิคล้ำหน้ายันมาเจ้าพลัง
แป้งเด็กเซนลุกละเอียดนุ่มถนอมผิวแป้งตรางูเซนลุกเย็นซ่าสบายช่วยให้หายผดผื่นคันนึกถึงทีไร เย็นซ่าจับใจ
ยาขมน้ำเต้าทองสังโฮโลเล่งเตดื่มแก้ร้อนในชนิดต้ม ชนิดเม็ดชนิดชงละลายยาขมน้ำเต้าทองสังโฮโลเล่งเตเจียชงละลายเรียบในพริบตาร้อนในใช้ยาขมน้ำเต้าทองสังโฮโลเล่งเต
ประวัติการด้านสมรรถนะแห่งพลังปรากฏแล้ว Honda MTX 125R รถวิบากใหม่เครื่องสปอร์ตระบบ ATAC พลังฉกาจกล้า ต้นจัดปลายแรง แกร่งทุกกระบวนท่า กล้าผจญทุกสภาพถนน นี่คือความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้าท่าน Honda MTX 125R วิบากยนต์ของคนท้าทาย
ใหม่สุดแบบผู้นำ Carryboy Super Fiber 820 สะใจด้วยเทคโนโลยีตามหลักแอโรไดนามิกพร้อมด้วยระบบไฟแพรวๆสูงสง่าโปร่งตา ซื้อวันนี้ Carryboy 820 แถมฟรี บุภายในช่องลม ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น
ยาหมองถ้วยทองขวดใหญ่ตลับใหญ่เป็นมิตรคู่เรือนยาหมองถ้วยทองตลับกลางและเล็กเป็นเพื่อนคู่ตัวเคล็ดขัดยอกทาถูทาถูหน้ามืดตาลายทาขมับและจมูกสูดดมด้วยยาหมองถ้วยทอง
แห่งแรกแห่งเดียวในเมืองไทยเรียนขับรถบรรทุกรถแทรกเตอร์จบหลักสูตรไม่ต้องไปสอบใบขับขี่เพราะมีหนังสือรับรองจากกรมการขนส่งทางบกเรียนจบเอาใบรับรองไปรับใบขับขี่ขนส่งได้เลยทุกจังหวัดนั่นคือโรงเรียนสยามยานยนต์ถนนพหลโยธินบางเขนโทรศัพท์โทร 7801355
5
คนไทย พัฒนาเด็กไทย ให้มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญ สร้างชาติ สร้างอนาคต ปตท.พัฒนาพลังงานไทย ให้มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญ สร้างชาติ สร้างเศรษฐกิจไทย นิยมไทย ศรัทธาไทย ใช้ปตท.
ถึงสิ้นปีนี้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าอะไรก็ได้อย่างไรก็ได้เก่าแค่ไหนก็ได้อยากทิ้งนำไปแลกซื้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้า4 ลิตรยักษ์ตรานกยูงตรานกยูงใบเบอร์เรลในราคา3 หลัก990 บาทเท่านั้น ซื้อคุณค่าซื้อตรา4 ลิตรยักษ์ตรานกยูง990 บาทเท่า
มิติใหม่ Faster Z Space Cab หลังคาทรงสูง กระจกหลังกว้างใหญ่ ภายในกว้างขวาง เบาะปรับเอนได้ Faster Z Space Cab สบาย สไตล์เก๋ง ด่วนโบนัสปีใหม่ อีซูซุใจดี ขยายเวลาแจกโบนัสปีใหม่สำหรับ Space Cab ทุกคัน แถมฟรี เครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำจากโรงงาน วันนี้ถึง 31 มกราคม 2529
มาเที่ยวบนดอยอย่างเงี้ยคิดถึงอาหารทะเลจัง
หอยลายทอดรสเผ็ดตราปลายิ้ม จากหอยลายสดมาเป็นอาหารทะเลตำรับเชลชวนชิม
เหมือนกินอาหารจากทะเลเลย
หอยลายทอดรสเผ็ดสูตรสำเร็จให้ทุกมื้ออร่อย จากตระกูลปลายิ้ม
อาหารจานเด็ด
อาหารจานเด็ด
ปลาซาดีนทอดรสเผ็ดตราปลายิ้มยังไงล่ะคะรสเด็ดด้วยสูตรของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีแท้
ๆเสิร์ฟอาหารจานเด็ดทันทีที่ทุกคนต้องการ
ปลาซาดีนทอดรสเผ็ดตราปลายิ้มสิคะ
ไม่ว่าที่ไหนถ้าต้องการไปไฮลักซ์เฮอร์คิวลิส 2,400 ซีซีเครื่องยนต์อะท็อป 83 แรงม้าทิ้งห่างทุกทางทุกที่ไฮลักซ์เฮอร์คิวลิสทิ้งห่างอย่างเหนือชั้น
เฉียบทุกครั้งแบตเตอรี่โบลิเดน
ขมังทุกทีแบตเตอรี่โบลิเดนทุกสภาวะแบตเตอรี่โบลิเดนทุกสถานการณ์แบตเตอรี่โบลิเดนทั้งความทนทานแบตเตอรี่โบลิเดนใช้นานเกินคุ้มเลือกคุณภาพเลือกโบลิเดน
ช่างสองคนใช้กระเบื้องแผ่นเรียบสองแบบ
ผมใช้กระเบื้องแผ่นเรียบตราช้างครับ
ผมใช้แบบอื่น
แบบอื่นอาจถูกกว่าก็จริงแต่ทันทีที่ตอกตะปูคุณจะรู้ถึงคุณภาพที่ต่างกันใช้กระเบื้องแผ่นเรียบตราช้างเลื่อยก็ง่ายตัดแต่งไม่มีปัญหา
คาวาคอสโมอาสำหรับผู้ไม่ยอมแพ้ใครไม่มีอะไรหยุดยั้งคุณได้ คอสโมอาความรู้สึกที่คาดไม่ถึงคาวาสร้างคุณภาพด้วยเทคโนโลยี
ภัตตาคารแวร์ซาย กว่า 10 ปีที่ยิ่งใหญ่งดงามพร้อมความอร่อย บาร์บีคิวเกาหลี สุกี้กวางตุ้ง อาหารญี่ปุ่น ติ่มซำฮ่องกง พร้อมอาหารจีน ไทย ชั้นเยี่ยม ในอาคารมิเรอร์ฮอลล์บรรยากาศห้องจัดเลี้ยงชั้นยอด ภัตตาคารแวร์ซาย ความอร่อยที่คุณแสวงหาในราคามิตรภาพ 4110830 แวร์ซายท่าพระ 37773 โทโท แวร์ซายราม
สนุกค็อกเทล มาอร่อยค็อกเทล อร่อยไหมอร่อยแปลกแหวกแนวค็อกเทล
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ค็อกเทลค็อกเทล
มีสองรสให้เลือก
เธอนะ
ไม่รู้จักใครเลยไม่กู้ดีกว่า
เธอนะ ไม่มีบ้านไม่แต่งนะ
จะยุ่งยาก
ที่ซิตี้แบงค์เนี่ยกู้ได้เยอะจริง
ๆผ่อนนานด้วย
เดี๋ยวเดียวก็ได้เงินเลย
ดอกเบี้ยก็ต่ำ เห็นมา City Mortgage ดอกเบี้ยแค่ 13% กู้ก็ง่าย
ไป แหมรู้ว่าง่ายอย่างเงี้ย ได้แต่งไปนานแล้ว
อนาคตสดใสมีบ้านสมใจด้วย City Mortgage
A2 สนุกมันกับสีสัน ก็นี่ A2 National A2 เฉดสีเมทริกเคียงคู่ทุกบุคลิก
บริษัทผลิตเครื่องถ่ายเอกสาร บ้างก็ผลิตโทรทัศน์ แต่มิต้าไม่ บ้างก็ผลิตเครื่องคิดเลข แต่มิต้าไม่ บ้างก็ผลิตกล้องถ่ายรูป แต่มิต้าไม่ ปรัชญาสุดยอดของมิต้าคือผลิตเครื่องถ่ายเอกสารเพียงอย่างเดียวให้ดีเยี่ยม มิต้าเป็นหนึ่งในเรื่องเครื่องถ่ายเอกสารจำหน่ายและบริการโดยบริษัทมิต้าประเทศไทยจำกัดโทรศัพท์โทร 354941 ถึง 5
เมื่อคุณอยากเรียวสาว เที่ยว เต้ กรอบเกลียว
มันฝรั่งกรอบตราโปเต้กรอบเกลียวเคี้ยวสนุก ดีคอลเจนชนิดเม็ดดีคอลเจนเป็นยาแผนปัจจุบันบรรจุเสร็จบรรเทาหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นไข้ปวดศีรษะ นึกถึงดีคอลเจนแผงสีน้ำตาลแดงกว่า 25 ปีแห่งการบริการด้านเวชภัณฑ์และความเชื่อถือดีคอลเจน
คาวาคอสโมอาสำหรับผู้ไม่ยอมแพ้ใครไม่มีอะไรหยุดยั้งคุณได้ คอสโมอาความรู้สึกที่คาดไม่ถึงคาวาสร้างคุณภาพด้วยเทคโนโลยี
ร่างกายต้องการโปรตีนหลายชนิดเพื่อเสริมสร้างซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแบนเนอร์โปรตีนเป็นอาหารเสริมโปรตีนเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง แบนเนอร์โปรตีนโปรตีนเสริมสุขภาพจากอเมริกา
เพราะข้าวต้องขัดสีคุณค่าจึงลดลง วันนี้จึงมีข้าวหอมเคลือบวิตามินตรา B126 ที่เพิ่มคุณค่าเสริมวิตามินที่จำเป็น ข้าว B126 หุงง่ายได้ทันทีคุณค่าเต็มข้าวหอมเคลือบวิตามินตรา B126 เสริมวิตามินเพื่อสุขภาพ
ซื้อยางปิกอัพเส้นหนึ่ง
นี่ครับมาสแตงเสริมใยเหล็ก
โอ้สวยจังแต่เส้นเก่าผมไม่ได้เสริมใยเหล็กนี่
สิ้นยุคของยางธรรมดามาสแตงเรเดียลเสริมใยเหล็กสยามไทยกั้นภัยให้ไกลคุณ
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ทา
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
เจ้าของเดียวกับยาดมพีเป็กซ์ยาดมพีเป็กซ์ใช้สูตรดมบรรเทาหวัดคัดจมูกยาดมพีเป็กซ์
ฝาลิโพให้โชคให้ BMW 316i อีก 6 คันพร้อมรางวัลมีค่าอีกมากส่งฝาเปล่ามาที่ตู้ปน 24-118 กรุงเทพจับรางวัลทุก 2 เดือนลิโพวิตันดีเครื่องดื่มระดับสากลให้โชคหมดเขต 27 ธันวาคมนี้
ไป ก้าวไปพร้อมกันไปให้ถึงเส้นชัยกับเพื่อนร่วมใจกับฮานามิฝ่าฟันสู่จุดหมายกับเพื่อนที่รู้ใจ ฮานามิ
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
พรายฟองสิงพลูพรั่งแรงจากขวดฟองสิงเพิ่มความซาบซ่าให้น้ำส้ม เพิ่มความซาบซ่าให้น้ำมะนาว เพิ่มความซาบซ่าแก่สุรา และซาบซ่าแม้น้ำโซดาสิงล้วน โซดาสิงรู้ได้ด้วยพรายฟองสิงที่เห็นเต้นระยับจับปลายจมูกโซดาสิงพรายฟองพลูพรั่ง
ถ้าผมคุณเสีย ใช้น้ำมันมะกอกนิด น้ำผึ้งหน่อยนี่อีกหนึ่งตีให้เข้ากันชโลมผมไว้ครึ่งวัน ถ้าไม่มีเวลาลองนี่ Rejoice Rich ใหม่แชมพูผสมครีมนวดเข้มข้นพิเศษแค่สักครีมนวดเข้มข้นพิเศษจะช่วยปรับสภาพผมเสียให้กลับผิวง่ายและนุ่มสลวย นุ่มเหมือนใช้ครีมนวดสระผม
Rejoice Rich แนะนำขนาดใหม่ 100 มิลลิลิตร 27 บาท แค่สระผมก็นุ่มสลวยจาก P&G